โอเคครับ อ่ะ อันนี้นะ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ซูม ไม่ ไม่ได้ซูมนะฮะ แล้วก็เปิดกันสั่นนะครับ ดูนี้ก็ได้ วันพุธที่หกกรกฎาคมนะฮะ ปึ๊บ เนี่ยครับ มันเหลือบๆ นี่ครับ เนี่ย มันไม่เข้าอ่ะ นะครับ ไม่ว่าจะถอยห่างแค่ไหน ก็เบลอครับ แล้วก็ผมว่าชิ้นเลนส์มันมีปัญหาหรือเปล่า ครับ แล้วก็กดเอากันสั่นออกนะครับ คมปกติเลยฮะ อืม อ่ะ เปรียบเทียบกันทีข้อความตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ใกล้นะครับ ก็อยู่ในเหมือนสายตาที่มองฮะ เปิดกันสั่น ไปที่อีกหนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ยเหมือนไม่เข้าครับ อันนี้กดอัดนี่หว่า อืม